ทนายคือรอแท้น้องเอ๋ รอกอทนายอย่างนี้ รอกอไปไหน รอกอทนายทุกคนที่เห็นมาเลย
ขอบคุณครับ
นางเอกก็สวยอยู่แล้วทนาย เป็นพี่ชายที่แสนดี
โอป้านะครับ
ไม่แม่นดอกทุกคนเราไม่ได้แสนดีหรอกเมื่อคืนนี้เราทำลายหนู
โอ้ยฮะความรักความเมตตา
ได้เบิ่งเมื่อคืนนี้แน่ ทุกคนค่ะพี่ทนายเก่งบอกว่าผู้ติดตามขึ้นเท่าไหร่จะให้หนูเท่านั้นนะคะ
อ่า
ตรงที่หนูปักหมุดนี้ไม่ใช่สั่งซื้อสินค้านะคะ ทุกคนค่ะตรงที่หนูปักหมุดข้างล่างตรงนี้เป็น Facebook ของพี่ทนายเก่งนะคะ ให้ทุกคนกดเข้าไปแล้วก็ไปกดติดตามหนูแคปไว้แล้วเมื่อคืนนี้นะคะ ว่าพี่เก่งอ่ะมีผู้ติดตามเท่าไหร่ตอนนี้ผู้ติดตามขึ้นมา20คนแล้วหนูได้20 บาทแล้วทุกคนค่ะ
<laughs> เห็นไหมฮะกำไรอีกช่องทางหนึ่งนะครับนี่คือถือว่าเป็นการประกอบการช่องทางของน้องนะครับหากมีคนติดตามผมขึ้นเป็น 300,000 น้องก็ได้ 300,000 บาทนะครับแล้วน้องก็จะแบ่งส่วนเนี้ยกำไรจากส่วนเนี้ยอาจจะ 10% 30,000 ไปช่วยเหลือสังคมได้เห็นไหมครับทำบุญแค่ Facebook ของท่านนะครับบอกเพื่อนๆแชร์ออกไปบอกเพื่อนๆพี่น้องของเรากดติดตามผมเพิ่มขึ้นให้ได้เยอะที่สุดนะครับน้องเอกก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นนอกจากนั้นเรายังแบ่งส่วนกำไรเนี้ยไปช่วยเหลือสังคมไปช่วยเหลือคนที่เขาเดือดร้อนด้วยเห็นไหมครับมีแต่ได้กับได้นี่
พี่ทนายเก่งอายุเท่าไหร่คะ 50ค่ะ
สาม ใจร้าย
30เท่าไหร่คะพี่เก่งคะ
35ครับ
อ๋อพี่เก่ง
35 ปี
35นะคะ
ใช่ครับ11 กุมภานี้นะครับจริงๆเป็นวันคล้ายวันเกิดผมที่จะครบ36แต่ด้วยความที่ผมเป็นพี่ชายที่แสนดีผมรับคดีน้องเพื่อไปสู้คดีให้เขา
เดี๋ยวหนู
คิดดูว่าจะหาพี่ชายแบบนี้ได้จริงๆคนทั่วไปหรอกไม่ไปทำคดีก็ได้ถูกไหมฮะ11
จะไป
กุมภาผมต้องแบบไปกับครอบครัวไปทำบุญอะไรไงแต่ผมก็ต้องไปช่วยน้องเห็นไหมครับนี่คือ
เดี๋ยวหนูจะสั่งเค้กวันเกิดไปให้บนศาลนะ
ไป นี่นะครับ FC ทุกคนก็เตรียมตัวนะครับเดี๋ยวไปฉลองวันเกิดที่ศาลจังหวัดเลยพร้อมๆกัน
แม่นายเก่งหล่อแถมใจดีด้วยสันกดให้แล้วเด้อน้องเอขอบคุณค่ะได้บาทหนึ่ง
เอาเยอะๆนะ300,000 คน 300,000 บาททำบุญ 30,000 เลยนะเอ๋นะ 10% นี่ 270,000 เข้ากระเป๋าเอไป
เราเจอตัวจริงพี่นายเก่งอยู่สัน
ได้ครับเจอกันที่ศาลนะที่ศาลเลยเดี๋ยวไปพร้อมเออยู่แล้ว
รอกอ ลูกซินจ้ะ ดีแล้ว ทนายคนนั้นยันความจริงและเฝ้าถอนตัวจากมันเอ้า
เอ้าถอนแล้วเหรอ
ถอนแล้วเหรอคะ
เฮ้ย จริงเหรอครับ
เดี๋ยว
แล้ว
เว่า อันเว่าแท้ป่ะนี่
จริงจริงหรือเปล่า FC ไม่น่านะเขาเห็นยังเขายังโบ๊ะบะโบ๊ะบะกันอยู่
เขาคือปกป้องกันดีอยู่เขาก็ที่ถอน กดติดตามแล้วค่ะกดติดตามแล้วค่ะโอ้ยขอบคุณนะคะทุกคนค่ะไปกดติดตามพี่ทนายเก่งไว้นะคะพี่ทนายเก่งอ๋อ อันนี้บอกได้ไหมคะว่าจำได้ลงต่อ
อ๋อได้
ทุกคนค่ะ
เอ้ยไม่ในใจบอกเอง
อ๋ออาจารย์จะบอกเอง
ในใจบอกเองในใจบอกเองอย่างนั้นนะ
อ๋ออาจารย์จะบอก ป้าหนูผู้จัดการหนูมีทั้งเป็นทนายทั้งเป็นอันเจ้าของอันนายห้าง ระดับประเทศทั้งสิเป็นอีกอย่างหนึ่งอย่าฟังว่าจะฟังบอกว่าซั่น
อ่ะ ทั้งสองเลยนะทั้งสองในห้างเลยนะ สักกลางเดือนนะวันเกิดวันนะช่วงนั้นแหละเดี๋ยวเราค่อย
โอ้ย
บอก FC ไว้ให้ FC ช่วยเหลือเรานี่กดติดตามเยอะเลยเยอะเลย
กดแล้วป้า
เท่าไหร่แล้วเนาะเนาะ
ทุกคนคะไปกดติดตามนะคะแล้วหนูก็จะแบบได้เงินนะคะทุกคนคะได้เงินจากพี่ทนายเก่ง
ขึ้นมา 152คนแล้วเอ๋
เอาจริงเหรอ
ได้เงินค่าเขา160แล้ว
เฮ้ย
เอ้าใครได้เงินค่าเขาแล้ว
โอ้ยหนูขอ คนละหนูบอกพี่เก่งว่า ให้ คนเพิ่มหนึ่งคนหนูขอ10 บาทก็บ่ให้หนูทุกคนค่ะให้บาทเดียว
ก็เดี๋ยวให้หลังจากคนที่300,000ไปแล้วอ่ะ
คุณน่ะ
301,000อ่ะคนที่หนึ่งอ่ะคือ10 บาทเลย
โอ้ ย จริงๆหนูต้องได้1,600 บาทแล้ว
<laughs>
หนูได้160 บาท ติดตามแล้วจ้าติดตามแล้วจ้าโอ้ย
ทุกอย่างมันต้องยากก่อน โอ้ยน่ารักที่สุดเลย
2 บาทแล้วค่ะ
นี่เลย
แล้ว
<laughs> ขึ้นได้ขึ้น
เอาถ้าหนูจะปิดเลยตอนนี้เลย
ดูน้องผมนี่เห็นแก่เงินไม่เห็นแก่พี่เลย
คุณอ่ะ ทุกคนไปกดติดตามเยอะมากเลยพี่เก่ง 2 บาทเด้พี่เก่งพี่เก่ง2 บาทพี่เก่ง2
มาเลยครับติดตามมา ให้ถึงแสนคนเร็วๆถึง
บาท2 บาท
เอางี้ถ้าถึง300,000คน
เอาตั้ง 300,000โอ้
<laughs>
ไม่ได้ง่าย
เอาฟังเพลงผมด้วยเหรอ อ่ะเดี๋ยวเร็วๆนี้นะจะมีเพลงนะครับที่เป็นเพลงให้กำลังใจเพลงให้กำลังใจที่เป็นการร้องคู่กันเป็นการเขาเรียกว่า featuring ใช่ไหมร้องคู่เขาเรียกอะไร
พี่จะลิง
featuring นะครับเป็นการร้องคู่กันระหว่างผมกับอาจารย์สมปองนะครับชื่อเพลงว่าคุณพระรักษานี่ให้คุณพระรักษา
นี่
อย่าได้ผิดหวังเฮ็ดอีหยังก็ให้ปอง ให้มีความสุข ประมาณนี้ประมาณนี้
ให้หนูเรียนMVเด้อเป็นเมสซี่เด้อ
ได้เดี๋ยวให้น้องเอเล่น MV ให้เอจะเป็นหนึ่งในซีนในฉากที่แบบคนที่แบบผิดพลาดผิดหวังแล้วก็เป็นหนึ่งในฉากนั้นเลยของเพลงนี้รับรองว่าเพลงนี้ ทุกคนจะ ฟังแล้วจะร้องไห้ตามแน่นอนนี่
วันที่ไปถ่ายMV อ่ะ สมปองเด้อสมปองทุกคนค่ะ
อ่ะฮะเออเอหายไปไหนพี่ว่าจะถามพอดีผมไปทำคดีใหญ่คดีระดับประเทศนี้นี่
หายไปใส่มาซ้ำ
เอทำไมไม่เห็นในฉากเลย
อ๋อไม่เห็นในฉากเพราะว่า
มาช้า
ไม่ใช่เพื่อนบอกว่า มันจะได้เต้น
แล้วทำไมอ่ะ
บอก หนูบอกว่าเต้นไม่เป็น
นั่นแล้ว วิวติดตามเพลงสมปองเด้อสมปองตอนนี้ล้านวิวไปแล้วเห็นไหมน้องเอ๋น่ะ
ทีนี้หนูก็เลยเจอกับ อันหนูต้องเอิ้นเพื่อนว่าอย่างไร
อาจารย์สมปองบอกอาจารย์เนี่ยอาจารย์
อาจารย์สมปองอ๋ออาจารย์เอิ้นอาจารย์ ต้องเอิ้นพระเนาะ
อ่าฮะ
หนูไปพ้ออาจารย์สมปองไว้นี่เราเลยบอกใส่หนูว่า อัน ถ้าเบิงเด้อมิลาน ขายของน่ะของเธอกับของฉันผู้ใดจะขายเก่งกว่ากันว่าซั่น
<laughs>
หนูเลยแบบ
ยังติดตามเพราะว่าพี่ก็จะเล่าเรื่องของน้องเอ๋ครับให้อาจารย์ฟังทุกครั้งเวลาแบบอยู่ด้วยกันเวลาแบบเอ้ยเนี่ยอาจารย์ทิศทางการทำการขายของเนี่ยมันถามว่ายากไหมมันยากในระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากมากก็มีน้องสาวผมเนี่ยมีเอ๋มิราเนี่ยที่เป็นตัวอย่างหนึ่งของการขายสินค้าแล้วก็ประสบความสำเร็จอาจารย์ก็เลยแบบ ประมาณว่าจะเอา
โอ้ยมีแต่คนกดติดตา
แนวทางอย่างนี้ นี่น่ารักมากนะครับ
ม ทุกคนค่ะบอกพี่เก่งด้วยว่าเพิ่มเป็น2 บาทให้หนูหน่อย
กติกานะครับเราคำพูด
โอ้ย จริงๆถ้าพี่เก่งให้หนู2 บาทหนูได้ค่าแรงขั้นต่ำเลยนะเนี่ย
<laughs> ก็อัพไปสิวันนี้มีเวลาตั้ง24ชั่วโมงเอาไปเลยให้ถึงหมื่นเลยให้น้องเอ๋ได้เงินหมื่นเลยครับวันนี้ติดตามผมก็10,000น้องก็ได้10,000 บาท
น้องเอ๋พี่กดติดตามให้แล้วนะคะกดติดตามแล้วนะโอ้ยขอบคุณค่ะทุกคนค่ะ
ขอบคุณครับติดตามเราเถอะครับยังไงเงินรายได้นะครับทุกบาททุกสตางค์ที่เราได้มานะครับจะแบ่งส่วนหนึ่งนะครับของกำไรไปช่วยสังคมช่วยเหลือสังคมนะครับตามนโยบายของจริงๆเราต้องบอกว่าเราก๊อปปี้อาจารย์สมปองเนาะสิ่งไหนที่ดีสิ่งไหนที่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างเราก็ทำตามนะครับตรงนี้ผมมองว่า จริงๆแล้วเราสองคนก็ทำเพื่อสังคมอยู่แล้วสังเกตช่วงช่วยเหลือน้ำท่วมเห็นไหม เราสองพี่น้องก็ไปช่วยเหลือแล้วก็เห็นถึงผลที่มันเกิดขึ้นเนาะเอ๋เนาะคนที่เขารอรับความช่วยเหลือครับ เขามีความสุขมากวันนั้นคือแบบร้องเล่นเต้นกับน้องใบปอน้องใบปอรัตติยามีใครไปกับเราบ้างวันนั้น
พี่ปอ
ก็มีเอ๋มีใบปอแล้วก็พวกของพี่ท็อป
ค่ะ
ใช่ไหมครับพี่เคไหมพี่เคด้วยสายแนนคือ
พี่เก่ง
ทุกคนที่รอเราอยู่ที่วัดบ้านอะไรนะบ้านม่วง ใหญ่ นะครับ
ก็
ทนายเก่งครับไปกับ
ติดตามพี่กายเก่งนานแล้วฝากบวกค่าแรงให้น้องเอ๋ด้วยเด้ออาจารย์
นะครับทีนี้คนที่เขารอเราอะครับรอความช่วยเหลือที่เขาได้รับความเดือดร้อนจริงๆเขามีความสุขมากน้องเอ๋เห็นไหมรอยยิ้มแววตาทุกอย่างไม่อยากให้เรากลับเพราะว่าเราเป็นเหมือนกับสะพานเชื่อมเป็นแรงให้เขาได้ มีโอกาสได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นต่อก็จะมีในส่วนบริษัทอีกโครงการอีกค่ายหนึ่งที่ไปช่วยใช่ไหมครับตรงนั้นน่ะคือมันเลยเป็นสิ่งที่เราสองคนพี่น้องมองว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันคือสิ่งที่มีมูลค่าและมีประโยชน์นะถ้าเราได้มีโอกาสนี้พอมีไอเดียของอาจารย์สมปองนะครับที่เป็นเหมือนกับตัวอย่างในการทำช่วยเหลือสังคมจากการแบ่งเงินที่ได้จากการประกอบธุรกิจนะครับเราก็เลยมีโครงการนี้ขึ้นมานะครับเริ่มต้นเราก็จะเริ่มจากจังหวัดขอนแก่นก่อนนะครับในเขตพื้นที่ที่ไม่ไกลเรามากนะครับจากนั้นก็ค่อยขยายออกไปจนทั่วประเทศนะครับโดยมีนะครับขออนุญาต พูดถึงก็คือคุณพิมรี่พายนะครับเป็นไอดอลที่ ผมมองว่าดีมากเราก็จะทำคอนเทนต์แบบนั้นทำคลิปวิดีโอแบบนั้นนะครับสองพี่น้อง ที่จะทำไปเพื่อช่วยเหลือสังคมนะครับตรงนี้ก็ฝากติดตามฝากให้กำลังใจเราแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือสนับสนุน สินค้าของน้องสนับสนุนงานทนายของทนายเก่งด้วยนะครับนี
นี่
่
อะไรยังมาหาวนอนใส่เด้อ หนู
น้องนอนดึกครับก็คือโดนแกล้ง
หาว ทุกคนคะเมื่อเช้านี้เมื่อคืนนี้พี่เก่งให้หนูกินไฟเบอร์
<laughs> วิตามินซี
ตื่นขึ้นมาแบบ หนูนอนประมาณตี 1ใช่ไหมคะแล้วหนูต้องตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำแต่เช้าๆนะแต่ว่าพูดถึงว่ามันดีนะคะทุกคนค่ะกินแล้วประมาณ6
<laughs> <chuckles>
ชั่วโมงก็มันก็จะเข้าห้องน้ำเลย
อืมเห็นผลใช่ไหมเห็นผลใช่ไหมครับ
เห็นผลเลยค่ะปุ๊บปั๊บก็เข้าเลย
ครับ
แล้วเมื่อคืนนี้ปุ๊บปั๊บกิน2 ซองนะคะทุกคนค่ะอยากจอยเปล่าจอยไปเสร็จ
<laughs>
โอ้ย
สินค้าดีนะครับ ราคาไม่แพงด้วย 5 ซอง 250 บาทเองเท่านั้นนะครับ250
ของแม่ปองนะคะ
บาท แล้วก็เร็วๆนี้นะครับ
ของ
ทุกคนจะสามารถซื้อสินค้าในส่วนของแบรนด์ของไฮยาบูของน้องเอ๋นะครับ สินค้าทุกตัวของน้องเอ๋ แล้วก็สินค้าของแม่ปอง ทั้งตัวสินค้าที่ระลึกที่เป็นของแบรนด์แม่ปองของสวีเนียนะครับ แล้วก็พวกไฟเบอร์ วิตามินซี ปลาร้าแม่ปองนะครับ ยา น้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วก็แบรนด์ดังๆอีกหลายหลายร้อยแบรนด์นะครับ
โอ้โห
ในแพลตฟอร์มแม่ปองมาร์เก็ต อันนี้ติดตามเลยจับจ้องเลย อันนี้เข้าฟรี เข้าไปเป็นสมาชิกฟรี เข้าไปร่วมฟรี โทรศัพท์เครื่องเดียวสามารถทำให้เราได้เป็นแม่ค้าออนไลน์นะครับ หรือซื้อใช้เองก็ได้ส่วนลด โอ้โห แม่ปองทำให้แพลตฟอร์มนี้มาเพื่อช่วยเหลือคนจริงๆนะครับ เราไม่ต้องไปลงทุนสต็อกสินค้า เราไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น เราเข้าไปซื้อมันจะมีส่วนต่างของค่า GP นะครับ ให้เราได้กำไร เราใช้เองเราก็ได้ส่วนลด เราไปขายต่อเราก็ได้กำไร หรือสต็อกเยอะๆ เป็นตัวแทนจำหน่ายโดย แบบเป็นตัวเจ้าของก็เรียกเจ้าของบริษัทแม่ปองไปพร้อมๆกัน เจ้าของตลาดแม่ปองมาร์เก็ตไปพร้อมๆกัน นี่ต่างหากคือความสุดยอด เร็วๆนี้จับตาเลยครับ จับตาไว้เลย ติดตามนะฮะ
แล้วแปลว่าหนูไปไลฟ์ขายก็ได้ถูกไหม
ใช่ แล้วที่สำคัญนะครับ ในส่วนของแพลตฟอร์มแม่ปองมาร์เก็ตจะมีน้องเอ๋มิลา น้องสาวผมเป็น มอนิเตอร์หลัก เป็นแม่หลัก เป็นแม่เหล็กดึงดูดนะครับ คู่กันกับอาจารย์สมปองนครไทยสงฆ์นะครับ แม่ปองผมเองเนี่ยที่จะเป็นคน รีวิวขายสินค้า แนะนำสินค้า แนะนำตลาดแม่ปองมาร์เก็ตให้ทุกคนเข้าไปจับจ่ายใช้สอย มีกินมีใช้นะครับ ได้กำไร เจ้าของกิจการก็สามารถเอาสินค้ามาฝากขายในแพลตฟอร์มนี้นะครับ ก็จะมีค่าฝากวางต่างๆ นานา อันนี้จะเป็นแพ็กเกจน่ารักน่ารักสำหรับทุกคนแน่นอน นี่
นี่อาจารย์แดดบอกว่าคิดฮอดเด้อครับลืมกันไปเนาะสวัสดีค่ะ
บ ยังบ่ลืมอาจารย์เด้อ หาคิวให้อยู่
สวัสดีอาจารย์แดดด้วยนะคะ ผู้จัดการน้องเบลนิพดานะคะ
ใช่
ค่ายข้าวสารแลนด์นะคะทุกคนค่ะโอ้ย
ถูกต้องครับ
ฝากอาจารย์แดดกดติดตามพี่ทนายเก่งด้วยนะคะ <laughs> ทนายเก่งคือมารอแทนน้องเอคือสวยแท้ขอบคุณค่ะ ทุกคนค่ะยอดติดตามพี่เก่งเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้เพิ่มขึ้น
เดี๋ยวตอนแรกหนู
โอ้เอใก ล้จะได้ค่าข้าวแล้ว
ตอนแรกปุ๊บหนูก็สิแบบ อันนี้เลยหนูเฮ็ดบัญชีเลยมื้อนี้ผู้ติดตามได้เท่านี้ค่ะ
เคลียร์เงินบ่ ได้ 208 คนแล้วเอ๋ได้ค่าข้าวเที่ยงแล้ว
เอ๊ะ 208 คนแล้วนะคะทุกคนค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวอีกประมาณ อีก42คน หนูก็จะได้ค่าแรงขั้นต่ำ 250 บาท
นี่ เห็นไหม
ไม่ใช่350 นะ
อุ้ย 2,784 คนแล้ว700 กว่าบาทแล้วนี่
เอาจริงเหรอคะ
เอ้ยวันนั้นได้200เท่าไหร่วะ เอแค่ไว้เท่าไหร่ไม่รู้
เดี๋ยวดูไปลบกัน พี่เก่งลืมแล้วทุกคนค่ะ
ได้ก็ได้แรงงานขั้นต่ำแล้วแต่วันนี้เพิ่มมา100 กว่าคนแล้วไอ้200 กว่าคนแล้วนะครับช่วยกันนะครับ กดติดตามผมเยอะๆนะให้แซงน้องเอไปเลยนะครับ300,000 คนแซงน้องไปเลยน้องได้300,000สังคมได้30,000โอ้ยโคตรคุ้มนะครับผมเสีย300,000ยินดียินดียินดี
ทุกคนคะช่วยกดติดตามพี่ทนายเก่งให้หนูด้วยนะคะ
ครับ
1 คนเท่ากับ1 บาทนะคะแล้วก็
ใช่ครับ สงสารน้อง
350 คนเท่ากับ
350 บาท
350 บาทค่าแรงขั้นต่ำของหนูนะคะ
ครับสงสารนะครับเด็กคนนี้เขา ชีวิตเขาน่าสงสารมาก1 บาทของท่าน1กดติดตามของท่านนะครับไปเลี้ยงชีวิตเขาให้เขามีอยู่มีกิน เมื่อคืนสนุกมากนะครับมุกนี้แบบเล่นได้ฮามากเดี๋ยวพี่จะตัดไฮไลท์เนี่ยลง TikTok เราดูคนจะดูเยอะแค่ไหน
ปรับเฮเดอร์มันจะต้องสแปมกันดิ เขาจะมาสแปมดิเมื่อคืนนี้น่ะ
ทำไมอ่ะ
พูดไปเยอะเลย
เออเหรอ ไม่เกี่ยวเราไม่ได้พาดพิงใครเราพูดถึงเรื่องคดี
พี่เก่งน้องเอ๋แล้วก็พระมหาสมปองขอให้ปังๆนะคะขอบคุณนะคัะ
ขอบคุณคร บนะครับติดตามเราทุกช่องทางนะครับ
จริงๆหนูอยากมีโอกาสแบบไลฟ์กับอาจารย์สมปองนะคะทุกคนคะ
มีแน่นอนมีแน่นอนผมการันตีด้วยเกียรติของลูกเสือสามัญนะครับ มีแน่นอนยังไงเอต้องได้ไลฟ์คู่อาจารย์ 1,000,000%บอกเลยว่ามี1,000,000%เร็วๆนี้ด้วยไม่ได้ไม่ไกลด้วยเดี๋ยวอาจารย์พอดีตอนนี้แกมีปัญหาเรื่องเสียง เพราะว่าท่านใช้เสียงบ่อยใช้เสียงเยอะแล้วก็พักผ่อนน้อยตอนนี้เมื่อคืนก็โทรหาผมอยู่มี
อ๋อ
ส่งข้อความมาประมาณว่า มีปัญหาเรื่องเสียงถามว่าควรจะไปฉีดยาอะไรยังไงดีไหมก็เลยบอกอาจารย์ศึกษาดีๆนะแล้วก็ลองดูคุณหมอก่อนมีผลข้างเคียงอะไรยังไงไหม ไม่ใช่ฉีดแล้วเสียงหายเงี้ยโอ้ยเรียบร้อย ค่ายเพลงค่ายเพลิงธุรกิจไปเลย <laughs> ก็ให้ระวังดีๆ
โอ้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะใช้เครื่องช่วยพูดก็ไม่ได้นะครับแต่รับรองว่าโปรเจกต์น้องเอกับอาจารย์ สมปองมีแน่นอน1,000,000%แล้วก็เอจะเป็นนางเอก MV นะครับส่วนหนึ่งของนางเอก MV เพลง เพลงคุณพระรักษาแน่นอนเดี๋ยวรออาจารย์ผมเสียงกลับมาก่อน
นี่สวัสดีครับคุณเอกกับคุณทนาย
สวัสดีครับ
ทุกคนค่ะตอนที่หนูไลฟ์กับพระมหาสมปองกับอาจารย์สมปองนะคะหนูติดปาก ทุกคนค่ะฝากติดตามหนูด้วยนะคะแล้วก็ฝากซื้อสินค้าหนูด้วยเพิ่นสิแบบมักแบบ
แล้วสิบุรีเธอ
แล้วสิบูลลี่หนูแล้วแบบไปเบิ่งโหลดเธอกับผู้ฉันบ่ได้สิขายของเก่งกว่ากันจังซั่น ฝากทุกคนไป
ลองดูสองคนนี้เขา battle กันนะครับระหว่างเอ๋มิราอาจารย์
ให้กำลังใจหนูด้วยนะคะ
สมปอง ผมต่อ 2-1 ผมว่าน้องผมแพ้
หนูแพ้
อาจารย์พูดเก่งมาก
ตั้งแต่ยังไม่ได้พูดเลย
เห็นว่าผมพูดเก่งๆนะผมไปเจอท่านนะผมแทบไม่ได้พูดเลย <laughs> แกพูดไปเก่งมากนะครับแต่ก็เวลาขายของแต่ว่าชั้นเชิงการขายของผมว่าเอ๋เป็นต่อเพราะว่าเอ๋ขายของมาก่อนนะครับมีประสบการณ์ก่อนอาจารย์เพิ่งเข้ามาสู่วงการขายของออนไลน์ผมเชื่อว่าคู่นี้น่าสนนะครับเป็นคู่ที่ รับรองว่าสูสีแน่นอนในการขายของ อ่ะอย่างเงียบสิอ่านไหม
เราเงิน 3,500 เรายกให้เธอหมดเลยมากวันนี้นี่เมื่อคืนนี้อ๋อ พระประมุขนะคะเมื่อคืนนี้มีคนจีบหนู
อืม
แล้วบอกว่าเงินเดือนพี่ 3,500 น่ะพี่ให้หมดเลยซั่น
ปาด
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกันเลยว่าใครก็ผมอยู่ผมเลยหายจากบาท
แล้ว <laughs> โอ้ นี่อ่านหน่อยที่มองเห็น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะแล้วก็ อัน แรงนี่หนูอาจจะขายเสื้อผ้านะคะทุกคนค่ะ หนูดูก่อนหนูกลับไปนี่หนูไปคุยกับน้องสาวก่อนนะคะว่าเราจะไปเอาเสื้อผ้าเพิ่มหรือว่าเราจะขายเลยนะคะชุดนี้หนูก็เพิ่งได้มานะคะแล้วก็ใส่เลย
ครับ อืม สวยนะผ้าดีผ้าดีผ้าดีมาก
มันดูแบบ
เหมาะกับการใส่ไปเที่ยวตะวันแดง
จะไปเซียวตะวันแดงใส่อย่างจังซี่มันต้องสิเนาะ
โอ้ยไม่ได้มันไม่ได้
พี่เห็นเขาเปิดหรือยังคะ
กำลัง แต่ตอนนี้ก็น่าจะเริ่ม ที่จะเปิดได้แล้วแหละเดี๋ยวเราค่อยไปกันที่ขอนแก่น <laughs> ไม่ใช่ละนะครับ กดติดตามกดติดตามผมไม่ต้องกดเป็นเพื่อนนะครับพอดีเพื่อนผมเต็ม 5,000 คน เต็มแล้วนะครับก็เลยขออนุญาตไม่ต้องกดเพิ่มเป็นเพื่อนนะครับกดติดตามอย่างเดียวก็พอไม่ต้องแบบไม่จำเป็นต้องกดเป็นเพื่อนด้วยเพราะยังไงแค่กดติดตามน้องเอได้1บาทอยู่แล้วนะครับ1บาทของทุกท่านนะครับเพื่อช่วยต่อชีวิตเด็กน้อยคนนี้นะครับ <laughs> ยังไงก็กดติดตามเข้ามาเยอะๆนะ200กว่าแล้วเอ๋ มันเด้ง
ชุดน่ารักมากเลยค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันไลฟ์ตอนเย็นนะคะทุกคนค่ะ
224แล้ว
นั่น
นานแค่ได้ค่าแรงขนาด225แล้ว
ทุกคนคะฝากไปกดติดตามพี่นายเก่งด้วยค่ะตรงที่หนูปักหมุดกดเข้าไปแล้วก็ไปกดติดตามนะคะทุกคนค่ะช่วยกันกดนะคะ1คนเท่ากับ1บาทนะคะพี่นายเก่งจะให้หนูนะคะทุกคนค่ะ
300,000 คนเท่ากับ 300,000 บาทนะครับ แป๊บเดียวนะครับน้องจะได้เงิน 300,000 โดยไม่ต้องขายของไม่ต้องเหนื่อยเลยแค่ทุกท่านช่วยน้องนะครับกดไลค์กดแชร์ออกไป
เฮ้ยหนูยังไม่ได้ไปกดนะเนี่ยหนูจะไปกดติดตามพี่
เดี๋ยวน้องจะโพสต์หน้าโพสต์ด้วยนะครับแล้วก็จะแปะลิงก์ไว้นะครับคนอื่นจะได้แชร์ไปเยอะ
บางๆครับพี่นายเก่งพี่โจ้ห้าหลา
<laughs> พี่โจคิดฮอดคิดฮอด คิดฮอดเด้ออยากไปเตะบอล เดี๋ยวกลับมาอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะไปเตะบอลด้วยผมน่าจะอยู่ขอนกลับมาผมคิดว่าผมน่าจะบินกลับพรุ่งนี้แหละครับวันอังคาร วันอังคารเมื่อลืนพี่โจ้เดี๋ยวยังไงผมบินกลับมาเดี๋ยวขอตารางอาจารย์หน่อยว่าเตะบอลวันไหนเพราะผม ค่อนข้างจะงานยุ่งมากครับแต่ว่าจะไปหาคิดถึงพี่โจ้ด้วยเดี๋ยวจะให้พี่โจ้นะครับ พี่โจ้น่าจะยังอยู่นะครับมีกิจกรรมดีๆนะครับที่ผมน้องเอ๋ที่จะร่วมกันกับพี่โจ้นะครับเราจะทำ CSR นะครับช่วยเหลือเขาเรียกว่าเป็นการเหมือนกับคลินิกสอน ฟุตบอลนะครับในกิจกรรมที่เราไปทำเพื่อการกุศลนั้นเราจะขอบารมีพี่โจ้ห้าหลาพี่ชายของผมนะครับไปช่วยในการทำ academy เหมือนกับคลินิกฟุตบอลนะครับในให้เป็นการ สอนเทคนิคการเตะฟุตบอลให้กับเด็กในโรงเรียนในจังหวัดขอนแก่นนะครับในส่วนที่ผม ใกล้ๆของเรานะครับที่เราจะไปทำ CSR เดี๋ยวจะอาจจะให้ขอบารมีพี่โจไปด้วยนะพี่โจนะไปด้วยกันนะครับพี่โจตอบตกลงน้องหน่อยถ้าโอเคแล้วแหละ ถ้ายังอยู่นะน่าจะยังอยู่นะเพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่นะครับพี่โจครับตรงนี้นะครับสำหรับFC ที่กำลังดูเราอยู่นะครับกิจกรรมดีๆของเราไม่ใช่แค่เพียงจะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับเรายังจะไปให้โอกาสเด็กๆนะครับได้เห็นไอดอลของเขานะครับโจ้ห้าหลานะครับนักเตะ กองหน้าทีมชาติไทยนะครับไปเป็นเหมือนกับว่าไปเป็นไอดอลให้เขาเหมือนผมอย่างเงี้ยผมก็มีพี่โจ้นะครับสมัยเล่นฟุตบอลก็มีพี่โจ้เป็นไอดอลนะครับเราก็จะขยันเตะบอลขยัน ซ้อมฝึกซ้อมทำอะไรนะแกจะมีสโลแกนของแก เดี๋ยวเจอกันนะครับซึ่งก็จะทำให้เด็กเนี่ยไม่คือเขาจะเล่นกีฬานะครับเตะฟุตบอลนะออกกำลังกายดีต่อสุขภาพแล้วก็ห่างไกลกับยาเสพติดด้วยนี่ก็จะเป็นกิจกรรมดีๆกิจกรรมหนึ่งระหว่างผมน้องเอและพี่โจนะครับอาจจะขออาจารย์เราไปด้วยนะครับเพื่อไปช่วยเหลือสังคมเรามีแล้วเรากำลังมีกำลังที่จะช่วยเหลือได้เราก็จะไปช่วยเหลือด้วยกันนะครับพี่โจครับตอบตกลงมาหน่อยถ้ายังอยู่
โอ้มีแต่คนบอกกดติดตามให้แล้วค่ะน้องเอ๋ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ไม่พี่เก่งต้องเพิ่มให้หนูแล้วแหละ
ได้ก็300,000ก็เอาไปเลย300,000พี่เตรียมเงินไว้แล้วเดี๋ยวดูเงินในบัญชีกันพอไหม
โอ้ย เพิ่มคนละ2 บาทเนี่ย
ไม่ต้องขอเป็นเพื่อนนะครับกดติดตามอย่างเดียวก็พอนะครับแชร์แล้วด้วย <laughs> น่ารักที่สุดนะครับ
เคยเจอที่แอมแบก